พ่อใหญ่ผาน ยิ้มแน่ พ่อใหญ่ผานยิ้มแน่ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นจังไดพ่อใหญ่คือเป็นทรงบ่ซื่นบ่หาวบ่ดีดบ่ดองแถมมื้อนี้เป็นจังได
เมื่อย
เมื่อยหยัง
พัฒนาคม
พัฒนาคุ้ม <laughs> นั่นล่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะมีข่าวข้าวอีหยังเกี่ยวกับแวดวงหมอลำที่สิได้มาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังหนีบ่หม่มพ่อใหญ่สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมื้อเช้านี้หลังจากที่เสร็จจากการแสดงที่จังหวัดอุดรธานีแล้ว
อืม
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ออกมาโพสต์ในหน้า Facebook ส่วนตัวของเพิ่นโพสต์ถึงบอสโจและก็ซ้อนุชหลายๆคนเห็นแล้วพ่อใหญ่
อืม
ซึ่งกับคำเว้ากับภาษาเขียนของน้องเนาะพี่น้องเนาะน้องอุ๋งอิ๋งได้ออกมาโพสต์ว่าจังใดพี่น้องขออนุญาตส่งงานจ้าบ้านโนนกอกจังหวัดอุดรธานีเพิ่นว่า
อืม
ลาขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านที่ฮักและก็เอ็นดูหลามาตลอดเบิ่งจากหลายๆช่องทางหลาดังได้เพราะว่ามีพ่อพ่อแม่แม่ FC คอยติดตามคอยสนับสนุนหลาถึงบ่ได้ให้มาไล่แค่ติดตามเบิ่งคลิปหลาก็ถือว่าได้สนับสนุนหลาแล้วจ้า
อืม
ตอนนี้หลากำลังออกเพลงใหม่เอิ้นฮักนางเอกน้อยเทื่อนี้หลาขอให้พ่อพ่อแม่แม่คอยติดตามซอยกันในเด้อจ้าหลาตั้งใจหลายจ้าหลาขอกราบขอบพระคุณพ่อโจที่คอยส่งเสริมหลามาตลอดออกเพลงให้หลาทุกโอกาสบ่เคยปล่อยให้ผลงานหลาเงียบเหงา
อืม
ทางด้านหน้าเวทีและกะหน้าโซเชียลโปรโมทหลามาตลอดบ่เคยให้กระแสตกหลาขอกราบขอบพระคุณแม่นุชผู้คอยสนับสนุนหลาในทุกๆผลงานเป็นผู้คอยผลักดันหลามาโดยตลอดหลาสิตั้งใจทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดสมกับพ่อโจแม่นุชทุ่มเทเพื่อให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้ชมจ้าหลาขอกราบขอบพระคุณมาลัยน้ำใจอาหารน้ำหอมและกะกระเป๋าจากทุกๆท่านที่สนับสนุนเป็นกำลังใจให้หลาในทุกๆมื้อ
อืม
เป็นจังใดหลังจากที่ลูกสาวหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ออกมาโพสต์จังสี่แล้วพี่น้องเมื่อวานนี้น้องอุ๋งอิ๋งได้เข้าห้องอัดเนาะพี่น้องเนาะคุณละทางจังหวัดอุดรธานีก่อนที่สิได้ขึ้นทำการแสดงที่จังหวัดอุดรธานีหลายคนไปให้กำลังใจบ่ว่าสิเป็น พ่อทนายเออาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ พ่อโจแม่นุชเสี่ยนนท์จังสี่พ่อเอกแม่หน่อยครูหมอนอิงเป็นจังไดพ่อใหญ่คือเป็นแต่อยากนอนแท้
อืม บ่ซื่นเลย
เป็นจังไดคือบ่ซื่น
รุ่นน้ำลูกน้ำเต้าเบิดขึ้นยังว่าเมื่อคืนนี่
รุ่นเฮ็ดหยัง
น้อง เข้าห้องอาร์ต
ค่ะ
มื้อเช้านี้พี่น้องพยผานไปตลาดเช้าแต่เช้าเลย
อืม
ตลาดเว้าเป็นเสียงเดียวกันเบิดเว้าเรียงเดียวกัน
ตลาดเว้าได้อยู่บ่พ่อใหญ่
เว้าได้
ว่า
แม่ค้าอยู่ในตลาด
อ๋อแม่ค้าในตลาด
เว้าโอ้ยเหลือโตนอุ๋งอิ๋งจังสั้นจังซี่
ว่า เหลือโตนเล่าเฮ็ดหยังเหลือโตนน้องเฮ็ดหยัง
ฮะ อาร์ตเมื่อวานนี่ทอนเดียวเล่นเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงก็บ่ผ่าน
อืม สิ่งสายตานั่นบ่
เออ
อืม
บัดที่นี่ หลายๆคนก็ว่าโสกัน
อืม
ข่อยก็เบิ่งอยู่ข่อยก็เหลือโตนแล้วอันมันร้องยากอีหลีมันมีแต่คำอีสานแท้ๆ
อืม อืม
เออสิ่ง งวกว่าจะมันอีหยังแน่มันเลยทื่อเท่าอยู่พะนะ
อืม อืม
เป็นหมอรำแท้ๆพี่น้องก่อนล่ำก่อนนี่เป็นหมอรำแท้ๆขนานแท้อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์
ค่ะ อืม อืม
แต่งให้มีแต่คำอีสาน
อืม
คำอีสานนี่ตีบ่แม่นตั้งแต่เว้ายากซื่อๆคันคนภาคอื่น
จั่งใดพ่อใหญ่อืม
เขียนก็ยาก
อืม เป็นคำหมอลำหลายเป็นคำหมอลำหลาย
เออ
ซึ่งเฮาก็สิได้เห็นเนาะพ่อใหญ่เนาะ อันใดที่บ่เคยได้ยินเฮาก็ได้ยินพี่น้อง
อืม
ฟ้าผ่าหัวเป็ดจั่งซี้แหมพ่อใหญ่
อืม
ฟ้าผ่าหัวเป็ด <laughs> ฟ้าผ่าหัวเป็ด นั่นล่ะเห็นแล้วก็หลายๆคนเรียกเสียงเฮฮาเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ที่อยู่ใกล้น้องอีกแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้หลายๆคนก็ลุ้นกระดันซอยน้อง
อืม อืม
เป็นจั่งใด6 ชั่วโมงเต็มๆพี่น้องจากบ่ายโมง ออกจากห้องอัด 19:12 น.บอสโจเอาเวลาให้เบิ่งเวลาในโทรศัพท์นั่นพ่อใหญ่ให้หลายๆคนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ6 ชั่วโมงเต็มๆ
โอ้ อืม แล้วเมื่อวานนี้
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นโปรดิวเซอร์
ค่ะ
จังทนายเอบ่ว่าสิเป็นผู้ประพันธ์
ค่ะ
ผู้แต่งเพลงนี้คือ
อาจารย์บิ๊ก
อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์กับมาบอสโจกับมาลูกสาวจนได้ว่าอันกับผู้คุ้มหลายคนบัดที่นี่น้องก็สิอาจสิกดดัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ด้วยหลายๆอย่างแต่ว่าหลังจากอัดเสร็จสิ้นบอสโจก็ได้มีการให้ทางอาจารย์ที่คุ้มห้องอัดเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นได้เปิดท่อนเกินขึ้นมาให้พี่น้องได้ฟังแล้วพี่น้อง
อืม มือแหวกผ้าม่านนั่นบ่ ข่อยฟังแล้วข่อย
น้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้ม
ฟังแล้วข่อยขนหัวลุกพ่อใหญ่ ม่วนอีหลีพี่น้องม่วนม่วนบ่มีหม่องติสำหรับเพลงนี้เนาะ
บ่มีหมองทิม
บ่มีหม่องถิ่มแม่นบ่
อืม
นั่นล่ะบ่ว่าสิเป็นอาจารย์บิ๊กพ่อโจทนายเอ หลายๆคนเว้าเป็นเสียงเดียวกัน คือว่าพอใจที่สุดแล้ว
อืม
ต่อไปก็คือเป็นหน้าที่ของ FC พ่อ FC แม่ วันที่ 18 พฤศจิกายนพี่น้อง 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาเป็นคนตัดสิน
อืม
ว่ามีหม่องถิ่มบ่สำหรับกลอนลำกลอนนี้ของลูกสาวหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงสาวน้อยมหัศจรรย์
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ผู้แต่งเพลงห้อยใจบังไฟแสน
ค่ะ
ห้อยกอดผู้ยอดรวย
ค่ะ
แม้กระทั่งเอิ้นฮักนางเอกน้อย
ค่ะ
เว้าเลยว่าอุ๋งอิ๋งบ่ธรรมดา
อืม
ก็คือจากที่เพิ่นมาฟังเนาะ
ค่ะ
บางท่อนบางช่วงบางตอนที่อาจารย์เพิ่นว่าขันแม่นเพิ่นสิร้องประมาณนี้
ค่ะ
แต่ว่าอุ๋งอิ๋งด้วยความมีเอกลักษณ์ด้วยน้ำเสียงที่มีลายเส้นน้องร้องเพลงนี้ในสไตล์ของน้องแล้ว
ค่ะ คือว่าลูกเล่น
มันออกมาดีเป็นที่พอใจอาจารย์บิ๊กบอกว่าบางท่อนคูณ2ให้เลย
อืม
คือคะแนนความพอใจ
คือดีกว่าที่เพิ่นคาดหวังไว้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ
แมน อืม
นั่นล่ะถือได้ว่าเป็นอาจารย์นักแต่งเพลงที่สุดยอดอีหลีพี่น้องสำหรับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์บิวจิตรชริยาวอนแฟนพ่อใหญ่เป็นเพลงเป็นกลอนล่ำเปิดโตของทางด้านนางเอกบิวเนาะบิวจิตรชริยาทางประถมพุนละพี่น้อง
อืม อืม อืม
นี่ล่ะกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นี่ล่ะ
ตอนแรกบ่ฮู้เด้เนาะ
ว่า
หลายๆคนบ่ฮู้ว่าเอาบิวจิตรชริยาวอนแฟนนั่น
ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้ใดแต่งเพราะว่า ถ้าสิเว้ากันตรงๆเลยก่อนหน้านี้
ค่ะ
กระแสของอาจารย์บิ๊กยังบ่ทันได้มีคนหูจักหลาย
ค่ะ
พ่อมาเริ่มจากฮอยกอดผู้ยอดรวยปุ๊บ
ค่ะ
เริ่มแล้ว แต่ว่าทั้งที่จริงอ่ะ หลายๆคนได้ฟังบิวจิตรฉรียาวอนแฟนนั่น
ค่ะ
ม่วนผู้ใดก็ว่าม่วนแต่ว่าบ่ฮู้บ่ได้ถามถึงว่าเป็นผู้ใดแต่ง
ค่ะ ค่ะ
นั่นละแล้วมาที่นี่พี่น้องเอิ้นฮักนางเอกน้อย
ค่ะ
เข้าห้องอัดเมื่อวานนี้วันที่ 11 วันที่ 13ถ่าย MV วันที่ 18 ปล่อยซิงเกิล
อืม
3 โมงเช้า 9 นาฬิกาอุ๋งอิ๋งเว้าไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อว่าจังไดตี
ว่า จั่งใด
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ดันแน่เด้อจ้า
ค่ะ
นั่นละ
อืม
ให้ได้ 2 ล้านวิวภายใน1
วันที่ 13
วันได้บ่
วันที่13น้องสิถ่าย MV แม่นบ่แต่ว่าวันที่13มื้อเดียวกันพี่น้องสำหรับบอสโจเนาะเพิ่นสิไปใส่เสียง ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายเด้อพ่อใหญ่
อันนี้ก็จะเป็นคักแม่นแน่เนาะนี่เนาะ
จั่งใด
เฮ็ดงานแล้วปานจรวดเอาโลด
แม่นอีหลี
เออปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
แล้วบ่เท่านั้นสำหรับบอสโจเนาะพี่น้องเนาะช่วงเทศกาลลอยกระทงที่ใกล้สิฮอดนี่ล่ะมีโปรเจกต์ใหญ่อีก
โปรเจกต์ไง
โปรเจกต์นี้ล้านแตกแน่นอนว่าซั่นแต่ว่าเฮาบ่ทันได้เว้าคลิปนี้พ่อใหญ่มันสิได้น้อยคลิปถ้าเว้าคลิปหน้าเนาะพี่น้อง
ทอนตัวทอนตัว
<laughs> เอาจังซั่นล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ